ครอบครัวเรามีกันอยู่6คน เป็นผู้หญิงล้วน นี่คือแม่
แม่อยากเปลี่ยนมือถือใหม่อะ
ใช้เครื่องเดิมมันไปก่อนเลย
นี่แพรวพราวน้องคนเล็ก
ตื่นมา happy birthday แม่ไงคะ
ไพลิน น้องคนรอง
โอ๊ย เน็ตช้าจังวะ โหลดคลิปโป๊ปะเนี่ย
พลอย น้องคนกลาง
มีอะไรให้ช่วยอ่ะ พี่เพชรบอกพลอยได้เสมอเลยนะ
นี่ตะวัน ลูกพี่ลูกน้องที่สนิทกัน จนเหมือนเป็นพี่น้องกันจริง ๆ ไปแล้ว
เขารักพี่เพชรนะ
ส่วนฉัน เพชร พี่คนโตที่บางทีก็โตกว่าแม่ซะอีก
วันนี้วันที่1แล้วนะแม่ นี่เงินเดือนแม่ ใช้ประหยัดประหยัดบ้างนะ
โอ้ย
เรา6คนอยู่ด้วยกันแบบนี้ก็มีความสุขดี จนกระทั่ง
คนที่ซบกอดซบไหลวันที่ใจต้องการ คนที่ซับพอซับน้ำตาทุกครั้งที่ทรมาน ให้ฉันพักผ่อนพักสายตาในวันที่มันว่างเปล่า หากวันไหนที่ใจอ่อนล้า แค่เพียงนอนหลับตาตื่นมาได้เจอเธอ